ผู้ใหญ่เพิ่นดีใจได้ สิ่งที่เพิ่นซื้อให้เฮาเฮาเฮ็ดให้มันแล้วแหละเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็โอ้เขาอยากได้อีหลีเฮาซื้อให้เด้เพิ่นซื้อให้แล้วเฮาเฮ็ดแล้วเพิ่นอยากซื้อให้ผู้ใหญ่
โดย
ถ้าซื้อหยังให้แล้วเฮาบ่ดำเนินการต่อนี่ไผบ่อยากซื้อให้เฮา
นี่ก็ ก็ขุดแล้วหกลักก็แล้วลงกันที่ก็
อืม อืมอืม
มาต้องเฮียนพุ่นแหล้ว
เออเอาลงไว้มือเล็กมือน้อยเพิ่นเห็นเฮาเฮ็ดโอ้เขาอยากได้ซื้อให้เฮ็ดโลด
โดย
เออสำคัญคือหยังได้บัดนี้ว่าหมู่เว้าให้เฮา
โดย โดย
เป็นหยังหมู่จังเว้าเพราะเฮาบ่ไป
โดย
อืมคนใกล้เฮือนเคียงคือกันเฮาต้องหักแพงแบ่งปันมีหยังก็แบ่งกันเด้อ
โดย
โดย
เออคนใกล้นี่สำคัญที่สุดนี่คือสาวแต๋วนี่ คนใกล้กันได้แนวกินแนวอยู่ แบ่งกันเวลาคนบ่มาเฮาก็แบ่งบ่อืมบางครั้งก็เฮาบ่ได้ถ่ายคลิปน้องก็ไปมาหาสู่กันแม่นบ่ล่ะ
โดย
อืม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 
ไป <coughs> บางทีอาจสิไปตอนเช้าแหน่ก็ทางสแตวเพิ่นเพิ่นบ่ได้ลุกแต่เช้าเพราะว่า
สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนชื่อเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อยังอยู่เฮือนน้องน้ำฝนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทางสบุญสีไปธุระพี่น้องก็เลยสิบอกทางน้องน้ำฝนก่อนเนาะมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยทางสร้างเพิ่นสิลงมาดำเนินการต่อแต่ว่าสิเฮ็ดต่อได้จักมื้อนั่นก็ติดตามเบิ่งนำกัน เพราะว่ามันมีงานมีหยังประจำปีแน่สร้างเพิ่นสิมาเฮ็ดต่อบ่หรือว่าจังใดก็ มื้ออื่นถ้าสร้างมาเนาะจะมาต่อมื้อละจักมื้อจักมื้อสบุญก็สิแจ้งให้ทาง เอฟ ซี ได้ฮู้นำกันอีกเทื่อนึงอ่าว่าเฮาสิจังใดดำเนินการต่อได้จักมื้อที่แน่ๆนะค่าสร้างก็นะมีเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะติดตามเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อทางสบุญก็ขอบุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เขาเบิ่งเขาชมที่คอยติดตามและก็ให้กำลังใจขอบคุญขอบคุณทั้งเอื้อยทั้งอ้ายที่ไว้วางใจสบุญเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเข้าไปหาทางน้องน้ำฝนคือเก่ามื้อนี้ก็ลมคือเก่าคือเดิมพี่น้องนะอย่าลืมดูแลสุขภาพกันแน่เบิดสุขสุขคนอ่ะพี่น้องเอ้ยอืมคือมัวแถวบัดนี้อ่ะตึกเรียบร้อยพี่น้องขึ้นโครงหลังคาเฮาก็เดี๋ยวสิออกไปเวียกก่อนอืมเป็นเอิดเติดคักปานยัง มื้ออื่นพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นสิเอาอันไม้เชื้อราไปส่งเพิ่นมื้อนี้สาวพุนสิไปเวียกก่อนอ่าไปธุระก่อนมื้อนี้สาวบุญว่าอ่าฝนตกลงมานี่คือสิเจ็บคักปานหยังได้ขี้ดินนี่พี่น้องเอ้ยอืมอืมหัวลมหัวหนาวออกมันก็บ่คักปานใดอืม อืม โดยสบายดียังผัวจมยัง
มือแตก
ฮะ มือแตกบ่ได้ไปเรียนนั่นบ่บ่ได้ไป โรงเรียนบ่ท้องใสมื้อนี้
มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิไปตอนแรกเนาะ
เออตอนแรงเอา อืม อืมอืมเคลียร์ออกมา เคลียร์ออกมาฉีดน้ำใส่ให้มันแตกเฮาจังอันนั้นสำบาย อืม อืม ไก่ขึ้นหิ้งแน่ท้องใสเอ้ยมีมะเขือมะเกลือไก่ตอดได้ฮะ อืม อืม
ไล่แน่ไก่หัน
อืม
โอ้บ่เห็นไก่
ไก่ขึ้นหิ้งมันกินมักพริกได้ไก่ เขาสีดน้ำใส่น้ำอืมตอนแรงๆ มันจังใน เรื่องเฮือนนี่คือสิ คืนนี่นอนเย็นเย็นคืนนี่ เราต้องใส่สิไปตอนแรง อืมอืมอืม <laughs> เสียมจกด้ามสั่นเจ็บเอวเด้อเพิ่นว่า แม่สิไปเวียกก่อนมื้อนี้มื้ออื่นพุ่นแหละ เห็นจังสิมาใหม่อีก อ่ามื้ออื่นน่ะสร้างเพิ่นมาเฮ็ดเวียกเด้อ
โดย
อ่า หาน้ำหาในกะเกียมไว้ แล้วแล้วบ่ท้องใส่ฝั่งละโคอ่ะ
ฟังหนึ่งนาทีแล้ว
แล้วฝั่งนั้นยังทางหน้าบัดนี้ โอ้ บอกให้เฮ็ดให้มันแล้วเพิ่นซื้อให้แล้วฟังให้มันแล้วโลด
โดย
อืมมันจังสะอาดหน้าบ้านหน้าเฮือนจังทำความสะอาดอืม อืมคือไป อืม เมื่อยบ่คน เมื่อยอยู่ แม่ยืนเบิ่งแล้วคือบ่เป็นตาเมื่อยเนาะ <laughs> อืม เขี่ยไปเรื่อยๆไม้ตอกเก็บออกให้มันเป็นเอาไม้เชื้อราออกเลยจังคักปันยังจังค่อยเอาน้ำสีดใส่น้ำให้มันเป็นเรียบๆอืม
โดย
มันจังคัก อืม อ่ะๆไปนั่งลงเดี๋ยวแม่สิมีแนวสิบอกสิ เว้าหยัง จักเล็กจักน้อยอ่า
โดย
อ่าแท้พี่น้องเอ้ย อ่ะพักผ่อนก่อนเพราะว่าแม่สิไปเวียกล่ะ
โดย
อ่ามีแต่แม่ อ่ามีแนวสิบอกสิเว้านำซุมเจ้า มามาหูทองใสก็ได้มานั่งอยู่พี่ เออ เออมาช่วยกันแล้วเฮ้ยให้เมียเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ได้เมียบ่แพงได้ เออฝนยังเว้าอยู่เมียเว้าเมียด่าน่ะแม่นเมียแพง
ขนาดตะ
<laughs> แม่นบ่ฝน
โดย
<laughs> คันเมียหยอกแล้วเมียหยัง
อย่าให้
เออเมีย <laughs> อ่าๆ อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะคือมื้อนี้แม่ก็สิไปเวียกพู้นไปทาง ไปธุระทางพู้นก่อนมื้อนี้ก็เลยเพราะว่ามื้ออื่นนี่สร้างเพิ่นสิได้มา สร้างเพิ่นสิได้มาเฮ็ดเวียกเจ้าก็ไปช่วยเวียกโรงเรียนเพิ่นเด้อลูกเด้อแต่ละมื้อเด้อ
โดย
อือเราต้องเฮ็ดเวียกบ้านการเมืองร่วมหมู่เราอยู่กับหมู่
ครับ
อืม
นี่ก็สิเป็นช่วงตอนแรกสิไปก็
โอ้เออๆแบบนั้นก็ได้อืมๆ
บ่แนว อยู่นั่นแหละเที่ยงเขาเที่ยงแล้วสิไปก็
อืมๆๆ อืมอืมกินนี่ฟังว่าครัวบ่
โดย
เออยังจักลักบัดนี้
ยัง หก
โอ้เฮ็ดให้มันแล้วซะเพิ่นซื้อให้แหละเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นดีใจเดะ สิ่งที่เพิ่นซื้อให้เราเราเฮ็ดให้มันแล้วแหละเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็โอ้เขาอยากได้อีหลีเราซื้อให้แหละเพิ่นซื้อให้แล้วเราเฮ็ดแล้วเพิ่นอยากซื้อให้ผู้ใหญ่
โดย
ถ้าซื้อหยังให้แล้วเราบ่ดำเนินการต่อนี่ไผบ่อยากซื้อให้เรา
นี่ก็ ก็ขุดแล้วหกหลักก็แล้วลงตอนที่ก็ตอน
อืม อืมๆเออเอาลงไว้มื้อเล็กมื้อน้อยเพิ่นเห็นเราเฮ็ดโอ้เขาอยากได้ซื้อให้เฮ็ดโลด
มาตอนเรียนพู้นแหล้ว โดย
เออสำคัญคือหยังนี่ซื้อมากองไว้แล้วคือแม่บุญซื้อขี้ดินมาเด้นี่ยังบ่ชะอยู่แม่บุญก็โอ้ย ข่อยอยากแกงมาใส่เฮือนข่อยพุ่นแหละ เอามาให้แล้วยังบ่เคลียร์อยู่
โดย
<laughs> แม่นบ่ฝน
โดย
อ่าอ่ะพี่น้องเอ้ยจบตัวนี้ อ่าเว้าเรื่องเวียกบ้านการเมืองเราต้องช่วยหมู่หมู่บอกหยังก็ไปนำหมู่มันจังถูกหมู่
โดย
เด้อล่ะเด้อ อ่าบ่แม่นว่าหมู่ไปบ่บัดเฮาบ่ไปบัดหมู่เว้าเฮาบัดเครียดให้หมู่เด้บัดนี้ว่าหมู่มาเว้าให้เฮา
โดย โดย โดย
เป็นหยังหมู่จึงเว้าเพราะเฮาบ่ไป อืมคนใกล้เฮือนเคียงคือกันเฮาต้องฮักแพงแบ่งปันมีหยังก็แบ่งกันเด้อ
โดย
อืมคนใกล้นี่สำคัญที่สุดนี่คือสาวแต๋วนี่ คนใกล้กันได้แนวกินแนวอยู่แบ่งกันเวลาคนบ่มาเฮาก็แบ่งบ่อืมบางครั้งก็เฮาบ่ได้ถ่ายคลิปน้องก็ไปมาหาสู่กันแม่นบ่ล่ะ
โดย
อื
ไป
มอืมอืมอืม
<coughs> บางทีอาจสิไปตอนเช้าแหน่ก็ทางสแตวเพิ่นเพิ่นบ่ได้ลุกแต่เช้าเพราะว่าบ่ได้ก็เลยว่าบ่ได้ไปหาเพิ่นแบบสิไปหาเพิ่นแต่เห็นทางทีมงานเพิ่นมาแล้วก็บ่ได้ไป
อืม อืมอืมอืม อืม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 มีหยังฮักแพงแบ่งปันกันเด้อล่ะเด้ออืมได้กินได้อยู่เบิ่งกันต่อไปคนใกล้นี่สำสำคัญที่สุด
โดย
คนไกลนี่สิหยังก็ยากคนอยู่ไกลนี่บ่มาฮอดก่อน
โดย
คนอยู่ใกล้สิได้ยินเฮาเอิ้นหยังก็ตามนี่พ่อเฒ่าตานายคนอ้อมเฮือนอ้อมซานนี่แหละสำคัญที่สุด ให้ถูกหมู่บ่ให้เว้าปากสั่นปากยาวอืม
โดย
ดีก็อยู่นำปากชั่วก็ชั่วนำปาก ปากพาเว้าดีก็ดีได้มีสีแก่โต
โดย
ปากพาชั่วก็พาตัวหม่นหมองบ่มีคนฮักคนแพง จดจื่อไว้เด้อแม่บอกนี่แม่ก็คือลูกคือเต้าแหละแม่บอก
โดย โดย
อืมคือสาวแต้วนี่ก็เราใกล้กันอืมเฮามีหยังอยากช่วยเพิ่นก็ไปอืมบัดเวียกเฮามีเฮาก็มาเฮ็ดของเฮาต
โดัย
วใดมันหนักก็ไปช่วยกันแบบนี้ก็ได้เด้อลูกเด้อ
โดย
อืมเทื่อทางพี่คือน้องน้ำฝนเนาะช่วงนี้ก็อ่าน้องเพิ่นก็มีผู้ใหญ่เฮ็ดเฮือนให้น้องก็ต้องดูแลทั้งสร้างพี่น้องทางอันเฮาก็เข้าใจอยู่อืมแม่น่ะบ่ได้เฮ็ดว่าให้ซุมเจ้าแตกแยกกันดอก คนบ้านใกล้เฮือนเคียงน่ะเฮ็ดให้มันถูกต้องกัน
โดย โดย
อืมถึงที่เฮาถ่ายคลิปเฮาก็บ่ได้ว่าให้น้องบ่อ่าบางบางคนเพิ่นคิดว่าแม่นี่บ่อยากให้เจ้าไปใกล้สาวแตวก็มี
โดย
อ่าเพิ่นเว้าให้แม่อันนี้บ่แม่นพี่น้องเอ้ยคือเพิ่นเว้าอันมีมีอยู่อันที่คือ เอฟ ซี เพิ่นเคยคอมเมนต์เนาะอันนี้สบุญขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเพิ่นว่าอ่าทางน้องน้ำฝนนี่ <laughs> เอาถ้วยอันหยังน้องแตวมาบ่คืนสิมันแม่นอยู่บ่สรุป
ก็มื้อที่เพิ่นมากินอยู่นี้ เพิ่นชาวแตวเพิ่นบ่ได้เอาถ้วยมา ลูกก็เอาถ้วยของลูกเอาลงมาให้เพิ่นใส่
อืม อืมเจ้าบ่ได้เคยเอาบ่ได้เคยเอาของเรามาบ่
โดย เพราะว่า
อ๋อ
เอากระซามมาตักใส่อันตำตีนไก่ที่แม่แบ่งให้ก็เอาไปส่งเพิ่น
อื
เอาคืนเบิดนี่
เป็นกระโตกอิ
ม
ยังไง
หยังก็ไปส่งคืนเพิ่น
อืมที่ถ้วยเต็มกระต้านะมันเป็นของเจ้าบ่
แม่น เป็นของลูกเพราะว่า
โอ้เพราะว่าแต่กี้เอื้อยไปหาเงินแม่นบ่ลูก
แม่น เอื้อยไปหาเงิน และอันเพิ่นฝากเงินมาแบบทีละห้าพัน ห้าพันก็ห้าใบ
อืมอื
แบบนี้ใบหนึ่งสองพัน
ม อืมก็พอได้ใช้เนาะลูกเนาะ
โดย
บางเทื่ออาๆๆอ๋อดาวเวียดตะกี้
แล้วก็ทางแม่ตู้เพิ่นดาวนำ ดาวถ้วยหกหกสิบใบ หกสิบใบ
อ๋อ
สามแสน
หกสิบใบสามแสนดาวเอา
โดย ดาวแต่โดนแล้วแต่ว่า
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะลางเทื่อ เอฟ ซี เพิ่นก็บ่ฮู้นะคิดว่า
โดย
บ่ส่งมันบ่แม่นดอกพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายที่สะบุญ
โดย
แล้วก็
ถามเพราะว่า
ว่ายังตัวแตกให้ว่ายัง
แม่ก็ข้องใจนะ
ฝ่ายพูดเลย
โดย
<laughs> อ้าบ่เป็นหยังเด้อทาง เอฟ ซี เฮาพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นฮักกันแพงกันสะบุญบ่ได้ให้น้องแตกแยกกับสาวแตวดอก
เพราะว่า แม่น
เออบอกกัน
อ่า เวลาเฮาบ่ถ่ายคลิปอืม
เป็นถ้วยเป็นบ่วงก็ คือเห็นหั้นแหละก็
มันฮู้
ลูกมีหลายอยู่บ่วงก็
อืมอืม
แต่ก็ทางอันที่ว่าอันย่าอันเพิ่นมาเยี่ยมตอนนั้นเพิ่นก็
มันหาไม่เยี่ยมมัน
เพิ่นก็เอาให้
ถวย
ให้แล้วก็มาแบ่งกัน
ลายอยู่ถวยเนาะเหมือนกัน
อืมอืมอืม
แต่ว่าที่ว่าถ้วยหั้นจานหั้นลูกเอาอยู่
อืม
แต่ว่าถ้วยหั้น
อืม
ลูกบ่ได้เอานำเพิ่น เพราะว่าให้สาวแต๋วเพิ่น
อืมอืม
เพราะว่าลูกพอมีใช้แหน่แล้วเพิ่นก็คิดว่าเห็นสาวแต๋วเพิ่นบ่ค่อยมี
โอ้เจ้าเอาแต่บ่วง
แม่น เพิ่นเห็นแต่สาวแต๋วบ่ค่อยมีปานใดก็เลย
อืม
บ่กันยังกับจานพุ่น
ว่าเอาให้สาวแต๋วเพิ่น
อืม อืมอืมอืม
บ่บ่กับจานเดียวกันนะ
ก็จานจานบ่วงหั้นเราเอา
อ่า อ่า
อ้าวบ่เป็นหยังเพราะว่าน้องเพิ่นน่ะถือกันอยู่พี่น้อง
อยู่ โดย
บางเทื่อเราบ่ได้ถ่ายคลิปน้องเพิ่นก็เล่นนำกันปกติเพิ่นบ่ได้ผิด
แม่น ก็มื้อเช้านี้ก็ลงไป
กันเด้อเนาะ
อั่น
ไปบ้านนำกัน
ตักบาตรนำกัน เพิ่นก็
อื มขอให้ฮักกันแพงกันเด้อคนใกล้คนทัดกันเด้อลูกเด้อ
โดย โดย
คือแม่บอกนะบ่ให้เครียดบ่ให้ซังไผไผสิเว้าให้เฮาก็อย่าก็ในแฮมเฮาอย่าว่าให้คนอื่น
โดย โดย
ไผสิเว้าก็อย่าแต่เฮาบ่ให้ว่าคนอื่นบ่ให้เว้าให้หมู่ก่อน
โดย
อืมไผสิเว้าแนวใดก็ปล่อยเขาอืมว่าเฮาห้ามคนบ่ได้เด้
แต่ก็อาจสิว่าถ้าถ้วยแบบ ถ้าว่าทางทีมงานเพิ่นเอามาแต่เรือนสาวแต๋ว บางทีมันอาจสิถ้วยคือกันกับเรือนของน้อง แต่น้องก็บ่รู้ แบบมันสีเดียวกัน แต่น้องก็บ่เห็นว่าเพิ่นเอามาบ่แบบนี้
หากถ้าเพิ่นมานั่งกินอยู่นี่แม่นเพิ่นเอาในกระตาเนาะตามที่แม่เห็น
โดย แม่น มื้อนั้นก็ยกทั้งกะตาเลยลงมาให้เพิ่น
<laughs> โดยอ่าอ่าบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอ่ามันจังสิได้เข้าใจนะพี่น้องเอ้ยสะบุญบ่ได้ว่าหยังดอกอ่าบ่ได้ว่าที่เว้านี่ก็บ่ได้ว่าให้อีหล่าน้องน้ำฝนนี่อ่าบ่ให้ไปใกล้น้องแต๋วมันบ่แม่นพี่น้องที่น้องบ่ไปคือหยังเพราะว่าสร้างเพิ่นก็มาพี่
โดย แม่น
ลางเทื่อทีมงานเพิ่นอยู่พุ่นเพิ่นก็มันพากันมานั่งอยู่พี่คือเก่า
แม่น เดี๋ยวเพิ่นก็เอิ้นลูกเฮ็ดนั้นเฮ็ดนี้ก็ไป
เนาะเพิ่น อืม
ไปช่วยเพิ่น
อืมเทื่อเพิ่นก็มานั่งอยู่พี่เฮือนน้องน้ำฝนพี่บ่อนนั่งพี่น่ะเต็มอยู่พี่แต่ละมื้อค่ะมื้อนี้แล้วยังบ่มีไผมื้อนี้
โดย
อืมปกติเพิ่นถ่ายคลิปแล้วเพิ่นก็มานั่งอยู่พี่เบิดแต่ละผู้ละคนเพราะว่าเฮือนน้องน้ำฝนมันมีโฮมเด้นั่นล่ะเนาะ
โดย
อ่าบ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยอ่ะคุยกันซำนี้แหละลุยงานบัดนี้เมื่อยบ่ทองใส
ได้
เมื่อยเอ้าเฮ็ดหยังคือเมื่อยนั่งอยู่ก็เมื่อยบัดนี้ฮะ
เหนื่อยเหนื่อยตอนเฮ็ดงาน
เมื่อยตอนเฮ็ดงานคันนั่งชี้น่ะบ่เมื่อยบ่
เหนื่อย
ฉันนั่งอยู่ใช่ใช่บ่เฮ็ดเกี่ยว <laughs> เอ้ นี่ตอนแรงๆยามคนเมื่อบ่ได้ฉีดน้ำใส่มันเปื่อยเลยชุมเจ้ามันจังสิเออมันจังสิเกลี้ยง เกลี้ยลงมาให้มันสะอาดสะอ้านเด้นี่
โดย
เออหน้าเฮือนชุมเจ้าแหละงามกะบ่แม่นเฮือนข่อยดอก <laughs> แม่นบ่ล่ะ
โดย
<laughs> เออคันว่าเฮ็ดงามก็โอ้ยเฮือนฝนงามแท้ว่ะ คันเฮ็ดขี้ร้ายก็โอ้ยทองใสขี้คร้านแท้นี่บ่ชะว่ะ แม่นบ่ฝนซื้อมาก็แต่เฮิงว่าซั่นเนาะ เออเคลียร์ออกนี่เดี๋ยวอยู่หม้องเดียวนี่แหละ เออจั่งซั้นล่ะ หัวลมหัวหนาวออกแล้วโอ้ยบาดนี้ได้บาดสิบ่เปลืองน้ำเนาะฝน ฮะ
เปลืองอยู่
เปลืองอยู่ <laughs>
แต่ว่าหน้าหนาวแบบแบบนี้ก็อาบคุมื้อ
เออเอ้ายันว่าหนาวแล้วมัน บ่อยากใกล้น้ำเด้เนาะสงสัย <coughs> อืม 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 นี่เคลียร์มาใส่ผีกับแม่ในห้องเนาะมื้อนี้เออ อืม เออจั่งซี้แหละ เคลียร์มาเออ อืม อืม บัดเฮ็ดน่ะแฮงอยู่วุ่นวุ่นไปค่ะ อืม อืม โอ้โหระวังหัวโปรตีนเด้อเฒ่า <laughs> ระวังหัวโปรตีนได้ อืมอ่ะอ่ะพี่น้องเอ้ย อืมจันน่ะเคลียร์ใส่ ดินกองนี่ของสาวแตวบ่
โดย
อืม ไม่แป้นแผ่นนี่คือบ่เอาไปไว้น้ำหมูน เจ้าจะตัดละโลเล่แล้วทองใส่เด้อ
นี่ทางตอนนั้นเจนขึ้น
โอ้รถเข็นเอาขี้ดินขึ้นบ่
ว่าเอาคนเอาสอกมาเองนะ
โอ้พวกสดเศษไม้ไปไว้
โดย
เจ้าจะพาเฮ็ดละโลเล่เด้อยาม ยามเพิ่นถามหาไม้แหละมันบ่พอได้
โดย
ที่สนมันเพิ่นตัดลงมาแล้วเพิ่นเฮ็ดขามาขามีบัดเลย อ่ะสาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิขอตัวก่อนเด้อเดี๋ยวแม่ไปเวียกก่อน ถ้าบ่ค่ำสิกลับมาใหม่นะไปเวียกไกลได้บ่นี่อ่ะพากันเฮ็ดฮักกันแพงกันเด้อ เอ่อฮักกันไว้ดีกว่าสร้างกันเด้ออ่ะสบายด
โอ้ยีสบายดี
เอายับมาใกล้ๆกันนี่ อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็สิขอตัวลาพระจากไปก่อน เดี๋ยวพ้อกันในคลิปหน้าเพิ่นและขอบคุญขอบคุณบัสสุขุสุคนที่เขาเบิ่งเขาส้มขอบคุณขอบคุณหลายๆถ้าว่าในคลิปนี้เว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบ้อสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันในคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสำบายดี